สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีวิธีบอกเลิกเหล้าเลิกบุหรี่ง่ายๆที่สุดในโลกมาฝากทุกคนนะครับ ถ้าผมพูดภาษาไทยไม่ชัดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมอยากจะถามเพื่อนๆหน่อยนะครับ ว่าในชีวิตของเพื่อนๆมีสิ่งที่เพื่อนๆไม่ชอบที่สุดในชีวิตไหมครับ ถ้ามีสิ่งที่เราไม่ชอบ เราจะไปทำไหมครับ เราจะไปยุ่งไหมครับ หรือมีคนชวนเราไปเราจะไปทำกับเขาไหมครับ ก็ไม่ไปใช่ไหมครับ อ่าเหล้ากับบุหรี่ก็เหมือนกันครับ ถ้าเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบ เราก็สามารถปฏิเสธง่ายๆโดยอะไร โดยที่เราไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ แต่ปัญหาที่เราเลิกไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมครับ ไม่ใช่เพราะว่า โอ้ ฉันติดเหล้าแล้ว ฉันติดบุหรี่แล้วก็เลยเลิกไม่ได้ ไม่ใช่นะครับ แต่เป็นเพราะว่าในใจของเพื่อนๆนั้นชอบแล้วครับ ก็เลยเลิกไม่ได้ ตามที่ผมได้ยกตัวอย่างไปว่า ในชีวิตของเพื่อนๆมีสิ่งที่เพื่อนๆไม่ชอบที่สุดในชีวิต เพื่อนๆจะไปทำไหมครับ จะไปยุ่งไหมครับ มีคนไปชวนเพื่อนๆจะไปไหมครับ ก็ไม่ไปใช่ไหมครับ แต่ทุกวันนี้ที่เลิกบุหรี่เลิกเหล้าไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมครับ ทุกคนคิดว่า โอ้ ฉันติดเหล้าฉันติดบุหรี่ก็เลยเลิกไม่ได้ อันนี้ไม่ใช่นะครับ แต่เป็นเพราะว่าทุกคนชอบครับ ก็เลยเลิกไม่ได้ ถ้าเราไม่ชอบ เราก็สามารถเลิกได้ง่ายๆโดยที่ไม่ต้องลังเลอะไรนะครับ ถ้าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปวิดีโอที่เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆมาฝากทุกคนนะครับ